สวัสดีครับนักเรียนนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาดูนะครับวิธีการ เชื่อมข้อความนะครับโดย ใช้เครื่องหมายบวกนะครับ ก่อนหน้านี้คุณครูก็ได้ ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้คุณครูจะ ยกตัวอย่างเพิ่มนะครับ ซึ่งวิธีการเชื่อมข้อความด้วยกันเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัวเครื่องหมายบวกได้เลยนะครับเช่นอันนี้ a เท่ากับ hello นะครับ b เท่ากับ world นะครับ c เท่ากับ a บวก b print c ออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น hello world นะครับ เดี๋ยวลองมาเขียนของเราดูนะครับ เช่น คุณครูกำหนดให้ a เนี่ยเท่ากับ teacher นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ b นะครับ b เท่ากับ handsome กันละกันนะครับ Handsome นะครับ teacher handsome นะครับ ต่อไปนะครับทีนี้คุณครูจะนำอันนี้ก็คือคุณครูเนี่ยจะแสดงในที่แบบว่านำตัวแปรเนี่ยนะครับ มาบวกกันนะครับ ซึ่งตัวแปรเนี่ยจะเป็นการเก็บค่าของข้อความไว้นะครับ c เท่ากับ a บวก b นะครับ แล้วก็ print c นะครับ print c นะครับ พอแสดงปุ๊บนะครับ มันก็จะได้เป็น teacher handsome นะครับ นักเรียนสังเกตดูว่าถ้าเราจะใช้วิธีการบวกนี่เป็นยังไง ข้อความเนี่ยจะชิดติดกันหมดเลยนะครับ ติดกันหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้คุณครูเนี่ยต้องการที่จะให้เว้นวรรค นะครับ ระหว่าง teacher กับ handsome นะครับ ตรงนี้คุณครูก็สามารถที่จะ ใช้วิธีการก็คือบวก ตรงนี้นะครับ บวกตัว double quote เข้าไปนะครับ แล้วก็บวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดการเว้นวรรคตรงนี้เราก็ให้เป็น ทำเป็นอักขระสักตัวหนึ่งนะครับแต่เราเว้นว่างไว้นะครับ ก็กลายเป็น teacher handsome นะครับ อันนี้คือวิธีการแสดงผลนะครับ หรือว่าเราจะแสดง แบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูสักอันหนึ่ง print นะครับเป็น teacher teacher นะครับ บวก handsome ก็ได้นะครับ Handsome แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็แสดงได้นะครับเนี่ยแต่ด้านบนนี้คุณครูจะ ยกตัวอย่างเป็นแนวที่เราเก็บไว้ในตัวแปรนะครับ แต่นักเรียนที่ก็สามารถใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมมันก็จะนำมาต่อกันนะครับ ตรงนี้เราก็คุณครูอยากจะให้เว้นวรรคคุณครูก็จะ บวกนิดนึงนะครับ นะครับ ตรงนี้เคาะหนึ่งครั้ง นะครับ ก็จะได้เป็น teacher handsome นะครับ คุณครูเนี่ยอยากยกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นหลาย ๆ แบบนะครับ แต่ที่นักเรียนใช้จริงๆแค่ไม่กี่แบบหรอกครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเชื่อมข้อความกับตัวเลขนะครับ การเชื่อมข้อความจากกับตัวเลขเดี๋ยวครูจะ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เช่น print I love you นะครับก็แล้วกันเนาะ I love you นะครับตรงนี้เราจะทำเป็นข้อความให้เป็นข้อความนะครับเราบอกเราจะเชื่อมข้อความ กับตัวเลขนะครับจริงๆปกตินักเรียนก็สามารถใช้ตรงตัวคอมมาก็ได้เนาะ คอมมาตรงนี้300นะครับตรงนี้ก็จะแสดงว่า I love you 300แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เราจะใช้เป็นเครื่องหมายบวกก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ I love you นะครับ I love you นะครับสมมติบวก300ลองดูนะครับถ้าเราใช้ในการแสดงผลโดยใช้การบวก นักเรียนสังเกตว่ามันเกิดอะไรเกิดขึ้น มันจะเกิด error เกิดขึ้นนะครับเราไม่สามารถที่จะนำข้อความนะครับมาบวกกับตัวเลขได้นะครับ แบบนี้ไม่ได้แต่มันจะมีวิธีที่เราสามารถทำให้มันบวกกันได้นะครับในส่วนตรงนี้เราจะต้องระบุว่าให้300เนี่ยเป็นข้อความนะครับเราจะใช้เป็นตัวบอกให้มันเป็น string นะครับเราใช้ตัว str นะครับหลังจากนั้นตามด้วยวงเล็บนะครับใส่วงเล็บให้ครบตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้สามารถบวกได้นะครับ การบวกตรงนี้เป็นการบวกอะไรนะเราไม่เป็นการนำข้อความมาชนกันโดยแปลงไอ้300เนี่ยนะครับให้เป็นข้อความนะครับเป็นข้อความนะครับ อันนี้คือเป็นการเชื่อมข้อความกับตัวเลขนะครับอันนี้ครูก็ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นการแสดงผลข้อมูล output นะครับ ทีนี้มาดูรูปแบบที่1รูปแบบที่1เนี่ยครับก็เหมือนที่นักเรียนได้ลองทำไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็คือเป็นการแสดงข้อมูลนะครับเช่นตัวนี้ print Python นะครับตรงนี้ก็เป็นการแสดงผลข้อมูลในบรรทัดเดียวกันนะครับตรงนี้กำหนด ID เท่ากับ25781 name เท่ากับเด็กหญิงสรันพงศ์อักษรนิดนะครับซึ่งทีนี้เราเนี่ยต้องการแสดงนะครับตัว ID กับ ชื่อของนักเรียนมานะครับตรงนี้เราก็ใช้ข้อความนะครับตามด้วยคอมมาตัวแปรนะครับคอมมาแล้วก็ตามด้วยข้อความคอมมาแล้วก็ชื่อนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นการแสดงข้อมูลที่ครูสอนก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับแต่นี่ครูมายกตัวอย่างเพิ่มนะครับ เดี๋ยวลองมาดูสักอันหนึ่งเช่นคุณครูID เหมือนเดิมก็แล้วกันนะเดี๋ยวครูจะเป็น ID 2567นะครับ ต่อไปก็คือเป็น ห้องก็แล้วกันนะ room นักเรียนอยู่ห้อง231นะครับ ทีนี้คุณครูต้องการแสดงว่าเลขที่เนี้ยเรียนอยู่ที่ห้อง231นะครับครูก็ print นะครับ รหัสนักเรียน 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 รหัสนักเรียนตรงนี้ก็ได้นะครับรหัสนักเรียนเนี่ย แล้วก็ตามด้วยตัวคอมมานะครับแล้วก็ตามด้วยตัวแปรก็คือ id นะครับคอมมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นักเรียนเนี่ยนักเรียน id เนี่ยอาศัยอยู่ที่ห้องก็คือเรียนที่ห้อง231นะครับแล้วก็บอกว่า ห้องประจำ เรียนประจำ อยู่คือห้อง ตรงนี้คอมมานะครับ คือห้องอะไรเอาตัวแปรมาใส่ room เดี๋ยวลองรันดูนะครับ ก็จะบอกว่ารหัสนักเรียน2567นะครับห้องเรียนประจำคือห้อง231นะครับอันนี้คือเป็นรูปแบบที่1ที่เราจะใช้ตัวคอมมานะครับในการที่จะ แสดงผลข้อมูลนะครับก็คือ แบบแรกก็คือจะเป็นแบบที่แสดงบรรทัดเดียวกันโดยใช้ตัวคอมมาขั้นกลางและแบบนี้ก็คือเป็นการแบบที่จะแสดงข้อความกับตัวแปรนะครับโดยใช้เครื่องหมายคอมมาเนี่ยจะอยู่หน้าตัวแปรนะครับ ต่อไปนะครับแบบที่2แบบที่2นะครับจะเป็นการ ใช้เครื่องหมายบวก นะครับเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับในการที่จะเชื่อมข้อความเข้าด้วยกันนะครับตรงนี้เราสามารถเชื่อมกันได้นะรู้ไหมทำไม เพราะตรงนี้มันเป็นข้อความหมดเลยถูกไหมเรานำข้อความมาแสดงบวกกันได้แต่ถ้าเป็นตัวเลขอย่าลืมนะต้องstr เป็น string ก่อนนะครับ อันแบบที่2อันนี้นักเรียนก็น่าจะคุ้นชินอยู่แล้วนะครับนักเรียนทำได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้นะครับก็อาจจะแสดงตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้จะเป็นการเกิดการ error เห็นไหมกูบอกแล้วว่าถ้าจะแสดงนะครับ เป็นข้อความ นะครับ ข้อความกับตัวเลขเนี่ยนะครับเราต้องแปลง ด้านหลังเนี่ยให้เป็นstring ก่อน str วงเล็บใส่วงเล็บให้มันไปนะครับ ลองดูซิได้ไหม เราใส่วงเล็บไม่ครบหรือเปล่าเดี๋ยวครูขอดูเช็คแป๊บหนึ่งนะครับอ๋อตรงนี้นะครับมันเป็น เป็นตัวแปร int นะครับ อ๋อเดี๋ยวคุณครูขออ๋อครูและคุณครูลืมปิดบรรทัดที่2บรรทัดที่2ผิดอยู่นะครับ โอเคได้เห็นไหมก็จะได้เป็นthe total score is 50นะครับเมื่อกี้เห็นไหมเราลืมปิดตรงนี้เพราะตรงเนี้ย มันไม่สามารถที่จะนำ ข้อความมาบวกกับตัวเลขได้นะครับบรรทัดนี้ อันนี้นะครับเมื่อกี้ก็เลยทำให้เกิด error อ่ะโอเคนะครับต่อไปนะครับจะเป็นแบบที่ 3 แบบที่ 3 เนี่ย จะใช้คำสั่งที่sep นะครับตรงนี้ก็คือแบบที่3เนี่ยเมื่อเราเนี่ยต้องการจะคั่นข้อมูลนะครับอ่ะ ดูนิดนึง ตรงนี้ก็คือเราต้องการคั่นข้อมูลด้วยสัญลักษณ์อื่น นะครับถ้าเราจะคั่นข้อมูลด้วยสัญลักษณ์อื่นเช่นคุณครูต้องให้แสดงคำว่า ข้อมูลที่ 1 แล้วคุณครูต้องการให้แสดงสัญลักษณ์เนี่ยตอนที่เรารันออกมานะครับเราจะต้องใช้คำสั่งที่ชื่อว่า sep นะครับแล้วก็ตามด้วยสัญลักษณ์ที่เราต้องการนะครับแต่ตรงนี้มันจะต้องการให้เป็นแบบ ตัว อันนี้เป็น รูปแบบคำสั่งนะครับอ่ะลองดูนะครับอ่ะมาดูอันแรกก่อนนะครับกูเคลียร์ไว้ก่อนดูอันนี้นะครับ อันแรกนะครับมันก็จะแสดง Python C Java Go นะครับอ่ะเดี๋ยวคุณครูปิดทีละบรรทัดไว้ดีกว่าเนาะปึ๊บ เป็นการเชื่อม ข้อความแต่เราต้องการที่จะใส่สัญลักษณ์ไปลงไปด้วยนะครับอ่ะ อันแรกมันแสดงว่า Python C Java Go แต่ทีนี้ในบรรทัดที่ 2 ตรงนี้คุณครูเนี่ยต้องการที่จะ ให้แสดงนะครับโดยที่จะตรงนี้เว้นวรรค นะครับก็คือเป็นเว้นวรรคนะครับต่อไปอันที่ 3 คุณครูต้องการที่จะใส่เครื่องหมายคอมมาระหว่างคำว่า Python C Java แล้วก็ Go อ่ะคุณครูลองกดรันดู สังเกตเป็นไง มันก็จะใส่ให้เห็นไหมจะใส่คอมมาให้นะครับเพื่อจะระหว่างตัวระหว่างข้อมูลนะครับอ่ะอีกอันหนึ่งที่คุณครูต้องการใส่เครื่องหมายขีดลองดู เป็นไงมันก็จะ ระหว่าง ข้อมูลเห็นไหมก็จะมีตัวขีดทีนี้คุณครูลองต้องการเปลี่ยนเป็นตัว slash ลองดูนะ เป็นไงนะครับถ้าครูต้องการตัว slash มันก็จะเอา slash เนี่ยไว้ตรงระหว่างข้อมูลนะครับทีนี้ครูต้องการเป็นตัว underscore ลองดูนะ เป็นไง นะครับ ตรงนี้ก็จะนำสัญลักษณ์นะครับมาแสดงระหว่าง ตัวข้อมูลนะครับอันนี้นักเรียนก็ลองไปประยุกต์ใช้ได้นะครับตัวต่อไปนะครับตัวแบบที่ 4 จะใช้คำสั่งที่ชื่อ end นะครับ end เนี่ยนะครับก็คือเขาบอกว่าเมื่อเราไม่ต้องการพิมพ์บรรทัดใหม่นะครับ เมื่อไม่ต้องการพิมพ์นะครับแล้วให้ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วก็ แต่ต้องการปิดท้ายการแสดงผลข้อมูลด้วยสัญลักษณ์พิเศษที่ระบุนะครับทีนี้เรามาลองรันผลดูข้อนี้นะครับ ปิ้งเป็นไง นะครับก็คือเราเนี่ยเมื่อเราพิมพ์เสร็จนะครับเราเนี่ยนะครับต้องการที่จะให้มันเนี่ยเราเขียนโค้ดแต่ละบรรทัดถูกไหมครับเราเขียนโค้ดแต่ละบรรทัดทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะให้มันอยู่บรรทัดเดียวกันนะครับเราก็สามารถใช้ตัว end นะครับตัว end เนี่ยครับ ในการที่จะบอกว่าให้อยู่บรรทัดเดียวกันโดยไม่ต้องขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ โดยการพิมพ์แล้วไม่ต้องการให้ขึ้นบรรทัดใหม่สมมติครูเลือกตัวนี้คุณครู x ไปก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บสังเกตดูถ้าเราพิมพ์แบบนี้ปุ๊บมันแสดง51711แล้วก็ Python Programming เนี่ยมันแสดงคนละบรรทัดกันแต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้ล่ะเราใช้ตัว n เนี่ยนะครับ มันก็จะมาอยู่ในบรรทัดเดียวกันเลยนะครับเห็นไหม มันก็จะอยู่ในบรรทัดเดียวกันเลยนะครับตัว n นะครับซึ่งในส่วนของตัว n นี้นะครับแต่ที่ครูแล้วมันจะไม่ขึ้นบรรทัดใหม่อยู่บรรทัดเดียวกันนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับเราเนี่ยสามารถที่จะใส่สัญลักษณ์นะครับ ต่อกันได้นะครับเช่นนักเรียนดูตรงนี้นะครับตรงนี้จะใส่สัญลักษณ์จุดแสดงว่าหลัง programming จะมีอะไรจะมีจุดลงมานะครับทีนี้หลังจาก Python เนี่ยสมมติคุณครูจะใส่เป็นเครื่องหมายบวกสองอันก็แล้วกันนะคุณครูลองรันดูเห็นไหม มันก็จะอยู่บรรทัดเดียวกันแต่พอจะเอาข้อความมาต่อเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายบวกตามหลังมาด้วยนะครับ อันนี้นักเรียนก็ลองไปฝึกเพิ่มเติมดูนะครับ